รอบนี้ขอ250,000
พอหายแล้วเจ็บคุณของเลย
ไม่น่าบอกเลยเอาอีก
ขึ้นราคาดีจัด
แล้ว ก็ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วสักพักผมก็ขอไปสัก2 ล้านอะ
เออ โอ้พ่อค้าเอ้ย
<laughs>
เฮ้ยคุณทน ของเราแล้วล่ะ อ้าวเฮียโดนแย่งคุณทนได้
ได้ใครได้คุณเชษได้คุณเชษก่อน
ทำไมทางนู้นเขาใจดีแบ่งบัตรที่กันจังเลยทำไมพวกเราต้องมาแย่งกันนะคุณ
เปล่าเก่งพูดเหมือนกันแต่ไปไม่ถึง
โอ้นี่ไม่ตก
<laughs> คุณมีน้ำใจเหมือนกันแหละไปไม่ถึง
นะ
มีน้ำใจแต่ไปไม่ถึง
ผมบอกเลยทางนี้นี่แรงลงจัดอะ
ต้องฉีกแล้วจังหวะนี้ต้องฉีกกันแล้ว
น่าจะ
ไม่เอา
ไม่เอากันเลยโซ่เลยไม่เอากันละ
เฮ้ยคุณทนผมขอก่อน
ผมมีแล้วนี่ลืม มาเลย
เอาเหลือคนเดียวนะไว้
แม่งเอ้ยเกือบตีสองไม่ทันไป
เฮ้ยผมได้
เออครบ
เกมเข้ามาเกม
แชร์
มีแสงด้านหลังอันหนึ่ง
ได้หมดทุกคนแล้วเนี่ย
โอเค ไวมากเก็บกันไวมาก โคตรเซียน เซียนมา มีคิววับเปล่า
ทำไมเราไปนะ
วับตอนนี้จะถึงแล้วติดตัวแล้วหรอ
ใครยังไม่เก็บมาเก็บมาเก็บ
แล้วครบแล้ว
เต็มได้ครบแล้วครบแล้ว
ผมดึงนะผมดึงนะ
มาดึงเลยยังไม่ทันแตก
ด้านหลังปะ ด้านหลังกัน
ดึง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมดึงมาก่อนรอผมปาแตกเราค่อยดึงครับ
ด้านหลังกัน
เนี่ยเมื่อกี้รู้แล้วตายเพราะอะไร
อะไรนะ
ไปดึงหมอยไปดึงหมอยมาก่อน
<laughs> เดี๋ยว โอ้ยช่วงชุลมุนใช่ไหมทำเนียนเนียนอะ
นั่งตีนเขี่ย ตีนเขี่ยเลย
300,000ต้องมาแล้ว300,000
เอาฟ้า
ไม่ได้ได้สุดแค่สองได้แค่170,000
Pushing the boundaries of human potential. Where technology can enhance us beyond our wildest dreams.
ดูดิเมจขึ้นอ่ะ
คนน่าจะรอบิวกันเยอะเลยเพราะว่ารอบนี้มันครบเซต
ใช่เนี่ยผมก็หมดตัวแล้วเนี่ยผม ย้ายออฟมัน
เออผมก็หมดเหมือนกัน
ผมจะย้ายไปเล่นน้ำแข็งแล้ว
เออน้ำแข็งน่าเล่นอยู่
ไว้เรียกกลับไปนะ หลบซ้ายนะหลบซ้ายนะ
มันชี้ได้แล้วมันน่าจะโหดนะ
น้ำแข็งเล่นอะไรอะสับปะสิ่งเหรอครับ
ขวานะขวานะ
ใช่ปะ
ใช่ครับน้ำแข็งก็เล่นสรรพสิ่งนะ
เออ
ไว้เรียกกลับหน่อยคุณไว้เรียกกลับหน่อยเรียกกลับไปด้วยเรียกกลับไปด้วย
ดึงครับดึงแล้วครับดึงมาแล้วดึงมาแล้ว
ไปเก็บ
damage มันก็ราวๆ 6,000เนี่ย
แม่ระวังนะ
DPS
ได้ผม
เหลือค่าสองแจ้งสองที่ยังไม่ได้
ฝั่งเดียวกันนะ อย่าให้เส้นห่างกันนะพาน่ะพาน่ะ
โอ้ทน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 
เออ
มาแล้วมาแล้วเจ้าฮิวฮิวกินเลือด
อืม
อย่าลืมไล่เก็บแสงก็ได้นะ
จะจิ้มหน่อยจิ้มไม่ทัน
โอ้โหโดน
โอ้โดนอะไรวะเนี่ย
ไว้เก็บหนึ่ง
พายุอีก
ไว้เก็บหนึ่ง เก็บหนึ่งตรงนู้นตรงนู้น
มาแล้ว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 
เอ๊ะสองผมสอง
แม่
โอเคไปเราวิ่งเสียดาย
ไว้
พา
เลือด
ฝาก
ยุหน่อย
น้อยมากเลย
สายด้วย
โอ้
เราเลือด
ครับ
โหแล้วแม่งริมเลย
น้อยมากตอนเนี้ย
พายุหน่อยครับ จะตุยครับ
ให้พระช่วยให้พระช่วย ใครจะได้วงไป อย่าบอกนะว่าพระอีก
ยังไม่ได้แสงนะ
หายแล้วกูเนี่ย
ใครได้วง
ผมได้แล้วผมได้แล้วผมได้แล้วเมย์ดึงกลับเลยดึงกลับเลย
ผมไปด้วยผมไปด้วย วิ่งไปวิ่งไป
ไว้ดึงกลับ
ไม่ได้วงโมยตรงกลางครับ
ระวังลูกแก้ว
ไว้ดึงกลับไว้ดึงกลับ
โอเคโอเคทันเสาทัน
ดูลูกแก้วนะลูกแก้วนะ
คอแตกอยู่อะ
รอบนี้โฟกัสลูกแก้วนะ
ลูกแก้วลูกแก้วเดี๋ยว
แก้วนะลูกแก้วนะลูกแก้วนะ
ลูกแก้วพระเอาพระเอา
แม่ต้องดึงกลับแล้วผมคอแตกสอง
สวยสวยสวยมากสวยมาก
เตรียมตัวเบิร์ด
ยาเบิร์ดนะยาเบิร์ดนะ ยาเบิร์ดนะยาเบิร์ดนะ
เอ๊ะอย่าเบิร์ด
ใส่ยาเบิร์ดเลย damage ใส่ยาเบิร์ดทุกคนเลย
ผม20วินะคุณเมย์ทนหน่อย
อุ้ย20 วิเลยเหรอ
ใช่ใช่
ทำไมมันไม่นั่นล่ะ
แล้วเมื่อไหร่จะ
เอ้ยทันทันทัน
รวมรวมรวมคุณไว้รวมคุณไว้รวม คุณไว้รวมคุณไว้รวม
แป๊บครับแป๊บครับแป๊บ
กดปั๊บนะครับกดปั๊บนะ
ปั๊บเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดยาเบิร์ดยาเบิร์ดให้มันตายตรงนี้เลยให้มันตายกันอยู่ตรงนี้เลยอย่าให้มันรอดกลับไปอย่าให้มันรอดกลับไป
กดเลยเบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้วเบิร์ดแล้ว
ฆ่ามัน โอ้โหทาคาชิเกือบไว้ทำไมสามเปอร์กลับมา
โอ้ยเดียว
burst บอสเลยกลับมา burst บอสเลยกลับมา
ดูฮิตสุดท้ายพอดีเชี่ย60,000
burst บอสเลย
Safe นะ play safe นะ play safe นะใจเย็นใจเย็น
โหยังไม่ตายอีก
ใจเย็นใจเย็นไม่ต้อง
play safe play safe
เร่งไม่ต้องเร่งไม่ต้องเร่งแต่ขอ burst บอส burst บอสอย่างเดียว burst แม่งอย่างเดียวเลยไม่ต้องเหลือขี้เหลือตดอะไรแล้ว burst มันเลย burst มันไป burst มันไป
ใจเย็นนะครับใจเย็น
แขนชี้สักดอกนี่
burst มันไป burst burst ไม่เย็นแล้วไม่เย็นแล้วจังหวะนี้ไม่เย็น
74,000 74,000 แล้วดอกเมื่อกี้
ไม่เย็นไม่เย็นแล้วสองดอกมังกรขาวมาดีครับ
จบจบ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง
มันกรขาวว่า
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง